ตุ๊กตายางรุ่นใหม่ กับฟังก์ชันที่สามารถพูดคุยได้เหมือนคนจริงๆ เอาใจผู้ชายขี้เหงา เฉพาะสำหรับตุ๊กตายางรุ่นใหม่ ที่มีขนาดรูปร่างหน้าตาที่สมจริง แถมพูดคุยและเปลี่ยนบุคลิกได้หลากหลายด้วย เรียกได้ว่าพัฒนาไปอีกขั้นสำหรับวงการตุ๊กตายาง เมื่อในที่สุด Real Doll บริษัทผลิตตุ๊กตายางสัญชาติอเมริกัน ได้สร้างตุ๊กตายางที่สามารถขยับตัวและพูดคุยกระตุ้นอารมณ์ทางเพศได้สำเร็จ เสมือนมีสาวสวยมากประสบการณ์อยู่ข้างๆตลอดเวลา น่าจะถูกใจหนุ่มๆขี้เหงาไม่เบาเลย ตุ๊กตายางตัวนี้มีชื่อว่า Harmony สองจุดศูนย์ ซึ่งมีขนาดใกล้เคียงกับมนุษย์จริงๆ โดยเจ้าตุ๊กตายางตัวนี้จะใช้ระบบสั่งการผ่านแอปพลิเคชัน ผู้ที่เป็นเจ้าของสามารถดาวน์โหลดบุคลิกต่างๆของตัวตุ๊กตาได้ ซึ่งมีให้เลือกมากถึง สิบแปด บุคลิก ไม่ว่าจะเป็นร่าเริง ขี้อาย หรือสาวร้อนแรงเร่าร้อน และอื่นๆ อยากได้แบบไหนก็สุดแล้วแต่เจ้าของเลย นอกจากนี้ ภายในตัวตุ๊กตายางจะมีหน่วยความจำแบบถาวร ไว้สำหรับบันทึกข้อมูลของผู้ที่เป็นเจ้าของอยู่ เพื่อใช้ในการพูดคุยหรือสร้างสัมพันธ์ที่ดีระหว่างกัน ซึ่งการพูดคุยกับตุ๊กตายางนั้น จะทำให้เจ้าของรู้สึกเหมือนได้เจอเพื่อนใหม่ที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อน ตุ๊กตายางตัวนี้มีความพิเศษตรงที่หนุ่มๆสามารถเลือกรูปร่างและลักษณะภายในของตุ๊กตาได้ถึง สิบสี่ แบบ อีกทั้งยังมีจุกหน้าอกให้เลือกมากถึง สี่สิบสอง เฉดสี เหมือนได้เนรมิตสาวๆในฝันมาอยู่ตรงหน้า ซึ่งทาง Real Doll เริ่มจำหน่ายเจ้า Harmony สองจุดศูนย์ ในช่วงปลายปี สองพันสิบเจ็ด โดยมีราคาตีที่เป็นเงินไทยประมาณ สองแสน บาท ไม่รู้เหมือนกันว่าหนุ่มๆขี้เหงาจะสู้ไหมกับราคานี้